การประเมินคนในองค์กรต้องดู 2 แกนนี้เสมอ เวลาที่เราจะประเมินใครในองค์กรว่าเขามี performance ที่ดีเหมาะที่จะเป็นตัวท็อปของทีม บ่อยครั้งจะเจอว่าผู้บริหารมักจะไปดูจากผลงานความสำเร็จดูจากทักษะเป็นที่ตั้ง ใครทำผลงานได้ดีที่สุดก็มีโอกาสที่จะดันไปอยู่ในแถวหน้า ส่วนใครที่ผลงานรองลงมาก็จะเริ่มถอยมาเป็นแถวถัดๆไป แล้วหลายครั้งก็จะเจอว่าเราผลักดันคนที่ทักษะดีความสำเร็จสูงขึ้นไปเป็นผู้นำแต่กลายเป็นว่าเขาขึ้นไปแล้วทีมนั้นมีปัญหาไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดหนักกว่านั้นคือทีมนั้นกลายเป็นทีมที่ทัศนคติไม่โอเค ดูถูกคนอื่นไม่ให้ความร่วมมือกับทีมอื่น วันนี้การประเมินเราจะต้องดูอยู่ 2 แกนด้วยกัน ก็คือวันนี้เราจะต้องมีคนที่เป็นคนดี คนดีคือคนที่ทัศนคติโอเค ให้ความใส่ใจคนอื่น ให้ความร่วมมือกับคนอื่น แล้วก็ไม่คิดร้ายกับคนอื่น คนแบบนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของความเป็นคนเก่ง ความเป็นคนเก่งแน่นอนครับว่าเราดูที่ทักษะที่ความสามารถ แต่อย่าลืมว่าเก่งอย่างเดียวมันไม่พอ เพราะมันอาจจะไม่สร้างวัฒนธรรมที่ถูกต้องในองค์กรได้ ขณะที่เป็นคนดีอย่างเดียวก็ไม่พอ เพราะบางทีคนดีก็อาจจะอ่อนแอเกินไป แล้วก็สู้คนเก่งไม่ได้ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้อง balance ใน 2 แกนนี้ให้อยู่ในทิศทางที่พอเหมาะ และคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำในองค์กรของเราต้องมี 2 แกนนี้ควบคู่กันเสมอ ทั้งความดีและความเก่ง ถ้าเมื่อไหร่ที่มีความดีนำแล้วตามด้วยความเก่ง แล้วเขาสามารถบริหารคนเก่งได้ด้วย จะยิ่งทำให้ทีมนั้นมีโอกาสเติบโตอย่างมั่นคง รวมถึงทำให้ workplace นั้นมีความสุข ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะบอกว่าแต่คนดีอาจจะบริหารคนเก่งไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คนดีสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา มีความยุติธรรม มีความแฟร์ คนเก่งที่ไหนเขาก็สามารถรับรู้ได้ครับว่าเราได้รับการ support คนเก่งบางคนจะไม่ค่อยอยากขึ้นไปเป็นหัวหน้าไปรับผิดชอบ เขาก็ยินดีที่จะให้คนที่เขามั่นใจว่ามีทัศนคติที่ดีเนี่ยในการเป็นผู้นำเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้เป็นองค์กรที่มีความสุข และสามารถเติบโตได้ยั่งยืน อย่าลืมประเมิน 2 แกนนี้นะครับ ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ